สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสบู่เหลวอาบน้ำนะคะ แล้วก็สบู่เหลวล้างมือนะคะ วันนี้เราจะมาใช้เป็นสบู่นกแก้วนะคะ สบู่นกแก้วนะคะ มีหลายสีหลายกลิ่นนะคะ ชอบกลิ่นไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะคะ คุณภาพนี่คุ้มกว่าราคามากเลยนะคะ สบู่นกแก้วนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นมีดนะคะ แล้วก็ที่ขูดผลไม้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยขวดนะคะ เป็นขวดแชมพูสระผมก็ได้นะคะ สระเสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างเอาฉลากออกนะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ ไว้ใช้งานได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นครีมอาบน้ำเราก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นขวดน้ำธรรมดานะคะ อ้าว เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะ เราจะหั่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หั่นไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ขูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ขูดจนหมดก้อนเลยนะคะ ขูดไปจนหมดก้อนเลยนะคะก้อนหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณสัก2 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้เป็นสบู่อาบน้ำนะคะ แล้วก็สบู่ล้างมือนะคะ สบู่เหลวล้างมือนะคะ ประหยัดมากเลยนะคะ สบู่นกแก้วนะคะ คุ้มกว่าราคามากเลยนะคะ มีหลายสีหลายกลิ่นนะคะ ชอบกลิ่นไหนก็เลือกใช้กันตามสะดวกนะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วแต่นะคะ ว่าจะสะดวกขูดหรือว่าจะสับนะคะ ให้ออกมาบางๆนะคะ จะได้ละลายน้ำร้อนนะคะ จะได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปละลายกันเลยค่ะ น้ำร้อนเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่สบู่กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่สบู่กันเลยนะคะ สบู่นะคะ แล้วแต่นะคะ ใครจะสับก็ได้นะคะ หรือว่าจะขูดก็ได้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้ละลาย นี่นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวพอละลายเสร็จนะคะ เราก็จะตั้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เราก็มาเอามาบรรจุขวดนะคะ ละลายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เย็นแล้วด้วยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ขวดกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สบู่เหลวอาบน้ำนะคะ แล้วก็สบู่เหลวล้างมือนะคะ จากผลิตภัณฑ์นกแก้วนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ สีเหมือนนมเย็นเลยนะคะ ใช้ได้ก้อนหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณสัก2 เดือน อาจจะ2 เดือนกว่าด้วยซ้ำนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะหาคลิปดีๆนะคะ มาลงให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ